มัดรวมไว้แล้ว ประกันรายได้ข้าวงวด1-7 เก็บเกี่ยวงวดไหน ได้เงินส่วนต่างเท่าไหร่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร รายงานความคืบหน้าเงินประกันรายได้ข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ เอาละครับมารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ชาวนาเช็คเลย รวมไว้ให้แล้วการจ่ายเงินส่วนต่าง โครงการประกันรายได้ข้าว งวด1-7 เก็บเกี่ยววันไหน รับเงินเท่าไหร่ หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับให้ความเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 โดยใช้วงเงินงบประมาณ 8.1 หมื่นล้านบาท จ่ายเงินส่วนต่างข้าวให้ชาวนารวม 33 งวดนะครับ ขณะที่คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้เคาะราคากลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาข้าวงวดที่1ถึง7แล้ว มีดังต่อไปนี้นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงการจ่ายเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่1นะครับ จ่ายให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวก่อนวันที่15 ตุลาคม 2565 ดังนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีไม่ต้องจ่ายเพราะราคาสูงกว่าประกันรายได้ ข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,583.20 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 416.80 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุดนะครับ 12,504 บาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ได้รับเงินนะครับ 453,887 ครัวเรือนนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวราคา 11,140.10 บาท ได้ชดเชยตันละ 859.90 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 13,758.40 บาท มีเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่าง 54,443 ครัวเรือนนะครับ งวดที่ 2 จ่ายให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยว วันที่ 15 ถึง 21 ตุลาคม 2565 ดังนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 401.02 บาท ต่อตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,514.52 บาทต่อตัน และข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 11,357.06 บาทต่อตัน ไม่ต้องจ่ายชดเชยเพราะราคาสูงกว่าประกันรายได้นะครับ ข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,555.32 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 444.68 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 13,340.40 บาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ 49,175 ครัวเรือน ข้าวเปลือกเหนียวราคา 11,606.47 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 393.53 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 6,296.48 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 57,620 ครัวเรือน งวดที่ 3 จ่ายให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยว ระหว่าง 22 ถึง 28 ตุลาคม 2565 ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 15,450.84 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,518.91 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 11,304.50 บาทต่อตัน ไม่ต้องจ่ายชดเชยเพราะราคาสูงกว่าที่ประกันรายได้ ข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,551.88 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 448.12 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 13,443.60 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 30,138 ครัวเรือน และข้าวเปลือกเหนียวราคา 11,719.40 บาทต่อตัน จ่ายชดเชยตันละ 280.60 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 4,489.60 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 36,047 ครัวเรือน งวดที่ 4 จ่ายให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยววันที่ 29 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน 2565 ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 15,385.40 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,001.46 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 11,143.90 บาทต่อตัน ไม่ต้องจ่ายชดเชย เพราะราคาสูงกว่าที่ประกันรายได้ ข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,532.63 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 467.37 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 14,021.10 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 50,472 ครัวเรือน และข้าวเปลือกเหนียวราคา 11,982.94 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 17.06 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 272.96 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 126,666 ครัวเรือน งวดที่ 5 จ่ายให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยว วันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน 2565 ดังนี้ ข้าวหอมมะลิ ราคา 15,009.64 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,197.71 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวราคา 12,225.53 บาทต่อตัน ไม่ต้องจ่ายชดเชย เพราะราคาสูงกว่าประกันรายได้ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 1874.04 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 125.96 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 3,149 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 6,268 ครัวเรือน และข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,467.85 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 532.15 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 15,964.50 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 53,964 ครัวเรือน งวดที่ 6 จ่ายให้กับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยว วันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2565 ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,140.32 บาทต่อตัน ข้าวเหนียวราคา 12,188.36 บาทต่อตัน ไม่ต้องจ่ายชดเชย เพราะราคาสูงกว่าประกันรายได้ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 14,603.47 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 396.53 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 5,551.42 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 856,336 ครัวเรือน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 15,556.81 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 433.19 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 1829.75 บาท มีเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่าง 5,149 ครัวเรือน และข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,370.09 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 629.91 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 18,897.30 บาท มีเกษตรกรได้รับเงิน 47,176 ครัวเรือน และงวดที่ 7 จ่ายให้เกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 2565 ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 14,110.47 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 889.50 บาทต่อตัน ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 12,453.42 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 13,514.75 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 485.25 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 7,764 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 10,590.24 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 409.76 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 10,244 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคา 9,385.73 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 614.27 บาท ได้รับเงินชดเชยสูงสุด 18,428.10 บาท และข้าวเปลือกเหนียวราคา 12,108.99 บาทต่อตัน ไม่ต้องจ่ายชดเชย การจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่ 4 ยังคงหลักการเช่นเดิม โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีของเกษตรกรโดยตรงภายใน 3 วันทำการ หลังจากที่ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเช่นเดียวกับปีที่ 1 2 และปีที่ 3 ซึ่งในงวดที่ 7 นี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้ที่วันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ประจำวันนี้ วันอังคารที่ 29 พฤศจิกายน 2565